โอ้ย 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 โอ้ยนั่นอ่ เหลียวบัดนี้มาสิจักกาเรื่องวัดป่าเด้อดงเย็นพี่แล้ว เสียที่ทำเด้อของเฮาดอกแขงดงนอเย็นบาน ได้มีเจจีทานดอกดังไก่นั้นสองทานสายของหลวงปู่มันได้มายังดอกอยู่น้อง บ้านดงเย็นของเจ้าได้มีพาดเด้ออรหันนี่แล้ว โยวัดเดียวมีสององค์ได้อยู่ทรงน้องสินสอย หลวงปู่พรหมนิพพานแล้วหลวงปู่ผางเจริญตอน โอ้ย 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 บุญทานไหลกะดอคนแถวนั้นพวกหมู่เฮา หลวงปู่ผางท่านนี่เจ้าทานเกิดอยู่ดอกทางเฮาพี่แล้ว เกิดเปขาดเมษายนละบางเดือนดอกแฮมคอย สองเศษหกเก้าบ้านดุงเฮาบ้านเกิดทาน อ๋อ ดองเย็นเช้ามุงบ้านกับเฮาคู่สู่คนพาเสือสอนนั่นแม่สอนแม่นั่นเสือดอกนางเบนผางปริปุณโณเดอหักแม่นชาดอกยาทาน บวชแต่นั้นปีพ่อสอเก้าศูนย์พุนให้จำเอาดอกไว้ แน่นโอ้ยนา จำพรรษาอยู่หันน้ำทานหลวงปู่พรม ได้พรรษาหนึ่งมุมไปหาทานเด้ออาจารย์พูดแล้ว วัดน้องผือหน้าในอยู่พนานิคมพี ได้ฟังอาจารย์มั่นแสดงธรรมแจ้งจังปางหลวงปู่ผางกะลึกสิ่งถึงมองมวลมาโน เลยเราคิดเอาโอขอมอบนั่นเป็นศิษย์พูนแล้ว พ่อเดอารามวัดบอนกูดีบ่มีว่าอังเลยจำพรรษาสั่ง อยู่อารามบ้านม่วงไข่ โอ้ย โอ้ย เมื่อบาดดงกะจังได้นอละท่านพ่อปู่ผม ป่านมก่อนกาบกองวัน อ่อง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 โอ้ โอ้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  โอ้ย มาบัดนี้ปรมก่อนกับกอมลาเดินออกเด้อกำมาทานอยู่แถวสายผู้พานกะผ่านลงทางคอย เดินว่อยว่อยไปถึงกามถึงเสียงดาวกามเสียงไมนโอ้โอ้ โอ้ ถึงโปแว่นได้กราบไหว้กะโง่คองเหมือนตามังเพปลาหลอกปลาสังบ่ยานย้อนตอนใด จากเมืองเหนือถึงอีสานอย่างพระลานนั้นหินก็อ่อน อยู่น้ำหลวงตาเจ้ามหาบัวกะเลยอยู่ วัดป่าบ้านตาดหูก็เคยได้ดอกอยู่ดอม ออกจากหันกับปอมมัน โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ มาบัดนี้ออกจากหันกับป้อมไปเที่ยวทองถึงผู้งวง ดงหมอท้องดงขวาทั่วไผ่พระน้องดาว จังคอยขึ้นมาบ้านสิทธิธรรมกรรมวัดป่าบ้านดงเย็นของแม่ป่าแถวธรรมแม่นทินเคย อายุไว้พอเอ่ยก็ได้ละเด้อสังขารสู่อนุปติเสสนิพพานเด้อได้ลวงเลยนั้นไปได้เอง นับเป็นอรหันต์ไทยอารามเดียวนั้นสองทานน้อพอน้อผู้ผางละสังขารด้วยมะเร็งโลกลายสมัยนั้นดอกผ่านมา ในวันที่สิบห้านั้นแม่ป้าเดือนนั้นแมนกุมภาพันธ์เซสิบห้าคือพ่อสอดอกปูผางดอกลอยหลวงเดือนเสลมพันตองปัตตพีนั้นแห่งไง โอ้ย โอ้ยโอ้ย เจ็ดสิบหกอายุได้ตอนเข้าสู่นิพพานห้าสิบเสพุ่นตัวทานดอกนับเบิงดอกพันษานั่นคือความเป็นมาเรื่องปูผางกะพ่อหู อละหันผู้ใจสู้บ่สู้โลกออกจากค่ายได้ทุดงทั่วค่ายบ่เคยหายดาผู้ใด จังว่าวัดนี้ได้องค์เอกภาษาวกพูนแล้ว สัพพญูสององค์ปางแล้วแล้วบอดน้ำสะอาดดวงสาตาของชาวบ้านดงเย็นเอ้ย นั่นล้นลังบ้านดุงมีพระเกจิดังในบัดเดียวนั้นต่อสอนสองท่านได้ต่อสอน จังว่าบ้านบ่เหลืองจังว่าเมืองบ่ฮอนเมืองบ่เกิดดอกไผ่สัง อาจารย์ดังทั้งสองได้ซอยปองเนาะเอาไว้เอง เจเดอรหันตังวัดอโศการามให้พี่น้องนั้นไปเบิ่ง พาทุตังคเจดีอรหันในยุคนี้ไปล้มเต่ามันอยู่หอม ขั้นไผไปบางคุณอย่าลืมไปกราบคาละวะคุณแล้ว วัดอาโศกาลามแห่งสมุทรนอประกาศพุน เสมีบุญพระลาลนได้เอาตนก้มกราบแสง ยอมเมื่อยยอมยอมเอ้ยยอมอรหันเมืองไทยพระอาทิตย์รวมอยู่พุ่น เชิญไปน้อมโอ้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  แบกขาปานดานวลใน โอ้ย โอ้ยน้อยโอ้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  โอ้โอ้ โอ้ยลานะ